สวัสดีค่ะ พบกับบ้านนิยายอีกแล้วนะคะ ช่องที่จะมาเล่านิยายให้คุณฟังโดยที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้บ้านนิยายขอเสนอ หัสนิยาย พลนิกรกิมหงวน โดย ปออินทราปาลิต ในตอนที่มีชื่อว่า ป่ามหาสนุก ตอนที่สามค่ะ ท่านผู้ฟังสามารถรับฟังคลิปใหม่ได้ทุกวันจันทร์ถึงเสาร์เวลาเช้ามากๆ หยุดวันอาทิตย์หนึ่งวันนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันต่อเลยดีกว่า ในเวลาเดียวกันนี้เอง พญาวานรกำลังนั่งสับประงกอยู่ที่เชิงเขา และมีนิกรนั่งสับประงกอยู่ข้างๆ ดอกเตอร์ดิเรกปลดปืนเล็กยาวที่บ่าออกมา แล้วเลื่อนลูกขึ้นลำ ยกปืนประทับบ่า เล็งศูนย์หมายไปยังซอกคอของเหี้ยโบราณตัวนั้น และเขาก็เหนี่ยวไกยิง เสียงปืนดังกึกก้องป่า กระสุนถูกเหี้ยโบราณอย่างจัง แต่หาทำให้มันได้รับอันตรายอะไรไม่ ทั้งนี้ก็เพราะเนื้อของมันหนาราวกับแผ่นเหล็กกล้า เมื่อมันถูกยิง เจ้าไดโนเสาร์ก็ร้องคำรามสุดเสียง แสดงกริยาโกรธแค้น คณะพรรคสี่สหายและพวกลูกหาบ ต่างล่าถอยมาทางคิงคอง เจ้าแห้วตัวสั่นงันงก มีท่าทีเหมือนกับจะเป็นลมสิ้นสติ เพราะกลัวว่าเขาจะต้องเป็นเหยื่อสัตว์ยักษ์ตัวนี้ ซึ่งกำลังเดินรี่เข้ามา ถึงแม้ว่ามันจะก้าวอย่างช้าๆ แต่ก้าวหนึ่งก็ยาวไม่ต่ำกว่าหกเมตร เสียงหวนวิ่งตื่อเข้าไปหาคิงคอง แล้วร้องตะโกนเรียกด้วยเสียงอันดัง ไอ้เบิ้ม ตื่นเว้ย ไอ้เบิ้ม พญาวานรค่อยๆลืมตาขึ้นมองดูโลก แล้วยกหลังมือขวาขยี้ตาอย่างงัวเงีย อาเสี่ยกิมหงวนชี้มือไปทางไดโนเสาร์ตัวนั้น ดูโน่น เห็นไหมไอ้เบิ้ม ไอ้สัตว์ยักษ์ตัวนั้น มันกำลังจะเล่นงานพวกเรา คิงคองสะดุ้งเล็กน้อย ยกมือซ้ายของมันผลักศีรษะนิกรค่อนข้างแรง นายจอมทะเล้นคอแทบหัก ตกใจตื่นลืมตาโพลง พอแลเห็นเหี้ยโบราณปรากฏอยู่เบื้องหน้าเขา ในระยะห่างไม่เกินห้าสิบเมตร นิกรก็อ่อนเปียกไปหมดทั้งตัว เต็มไปด้วยความหวาดกลัวเหลือที่จะกล่าว พรวดพราดลุกขึ้นยืน แล้วตะโกนสุดเสียง ช่วยด้วยเว้ย ไอ้เบิ้ม ทุกคนฝากชีวิตไว้กับคิงคองหรือพญาลิง คิงคองค่อยๆลุกขึ้น ยกมือทั้งสองถูกันไปมา ไดโนเสาร์หรือเหี้ยโบราณหยุดชะงัก อ้าปากร้องคำรามลั่น เสียงของมันทำให้พื้นดินสั่นสะเทือน คณะพักสี่สหายกับนายพรานและลูกหาบ พร้อมด้วยเจ้าคุณปัจจนึกกับเจ้าแห้ว รวมกลุ่มกันอยู่ข้างหลังพญาวานร อาเซียกับนิกรร้องตะโกนหนุนเสียงลั่น
เบิ้มเว้ยสู้เว้ย
เอาเว้ย สู้ตายเลยไอ้เบิ้ม
เอาอึ๊บเอาเลย
อ๊บ
เอาเว้ย
ชูชูเอาเลย
สู้ตาย
เจ้าเบิ้มหันมามองดูนิกรกับเสียงหวน แล้วมันก็หัวเราะฮือฮือ ไดโนเสาร์ปราดเข้ามาเกือบถึงตัวพญาลิงแล้ว คราวนี้คิงคองมีกิริยาโกรธแค้นทันที มันยกกำปั้นทั้งสองทุบหน้าอกของมันในจังหวะรัมบ้า แล้วร้องคำรามทำลายขวัญเหี้ยโบราณ พอไดโนเสาร์ปราดเข้ามา เจ้าเบิ้มก็เปิดฉากตะลุมบอนอย่างดุเดือด การต่อสู้ระหว่างยักษ์ใหญ่ทั้งสองเริ่มต้นแล้ว ไดโนเสาร์ตั้งท่าเหมือนกับจรดมวยไทย หางของมันโบกไปมา ขาหน้าทั้งสองกางเล็บอันใหญ่ยาวออกเตรียมตะครุบพญาลิง เจ้าเบิ้มจรดมวยอย่างไม่สู้จะรัดกุมนัก ดูเก้งก้างอย่างไรชอบกล ทั้งนี้ก็เพราะความใหญ่โตมโหฬารของมันนั่นเอง ไดโนเสาร์ใช้ความว่องไวข่วนตะกุยถูกหน้าเจ้าเบิ้มเต็มรัก เจ้าเบิ้มล่าถอยยกมือซ้ายเช็ดหน้าที่มีโลหิตไหลซึมออกมา คณะพรรคสี่สหายต่างช่วยกันร้องตะโกนหนุนเจ้าเบิ้มด้วยเสียงอันดัง ทุกคนครื้นเครงรื่นเริงเหมือนกับได้ดูมวยนอกเวที นิกรร้องเชียร์เสียงลั่น
เราเชียร์คิงคอง เอ้าเราเชียร์คิงคอง เราช่วยกันร้องดูคิงคองชิงชัย เอ้าเราเชียร์จำเริญ เอ้ยคิงคองเว้ย
คิงคองยืนปักหลักมั่นไม่ยอมถอยหลังอีกแล้ว กาดแขนทั้งสองเตรียมพร้อมที่จะปล่อยหมัดเด็ด เมื่อไดโนเสาร์เต้นกาเข้ามา คิงคองก็ปล่อยแยบขวาถูกหน้าเหี้ยโบราณผงะหงาย คณะพรรคสี่สหายต่างกระโดดโลดเต้นตบมือกระทืบเท้าดีอกดีใจไปตามกัน
บุกโว้ยไอ้เบิ้ม
เจ้าคุณปัจจนึกร้องลั่น
เตะเตะสิวะ
เจ้าเบิ้มคำรามในคอเต้น footwork อย่างคล่องแคล่ว พอได้โอกาสก็ยกเท้าขวาเตะขาหลังของไดโนเสาร์อย่างจัง มวยไทยเรียกว่าเตะบานพับ เฮียโบราณเสียหลักล้มลงก้นกระแทกพื้น แต่แล้วก็รีบลุกขึ้นทันทีทันควัน คราวนี้ไดโนเสาร์พยายามระมัดระวังตัวยิ่งขึ้นอีก มันส่ายศีรษะไปมาขยับเท้าหลอกล่อ บางทีก็ทำท่าเหมือนกับจะกระโจนตีเข่าลอย คิงคองเต้น footwork ได้สวยมาก แลบลิ้นปลิ้นตายั่วยาวคู่ต่อสู้ให้เดือดดาล ต่างฝ่ายต่างจ้องจะเล่นงานกันอยู่เกือบครึ่งชั่วโมง เสียงงวนชักรำคาญเต็มทนก็ตะโกนขึ้นดังๆ
ไม่เอาเว้ยมวยล้มเว้ยไม่เห็นชกกันสักที
คิงคองหันมาค้อนกิมหงวน แล้วปราดเข้าชก หนึ่งสองสาม ถูกหน้าเหี้ยโบราณอีกครั้งหนึ่ง มองแลเห็นถนัด ไดโนเสาร์ถอยกรูด พญาลิงติดตามไม่ให้ตั้งตัวติด กระโจนตีเข่าลอยอย่างน่าดู แต่ไดโนเสาร์ปิดป้องทัน และลั่นหมัดซ้าย ถูกดั้งจมูกคิงคองดังสนั่นหวั่นไหว ร่างอันใหญ่โตปานขุนเขาของคิงคอง ล้มลงก้นกระแทกพื้นดังพลาก ไดโนเสาร์ส่งเสียงร้องลั่นป่า เหมือนกับว่ามันหัวเราะเยาะพญาลิง จมูกของไอ้เบิ้มบุบเข้าไปมองเห็นถนัด นิกรตะโกนลั่น ลุกขึ้น ลุกขึ้นโว้ย สู้ไว้ลายชายชาติไอ้จ๋อสิวะ ไอ้เพื่อนเกลอ เฮียมันจะเก่งกว่าลิงก็ผิดไปแล้ววะ ด็อกเตอร์ดิเรกเอื้อมมือเขี่ยแขนนิกร เรียกมันให้เต็มชื่อหน่อยเถอะวะ จะได้ไม่น่าเกลียด สัตว์อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเหี้ยโบราณหรือไดโนเสาร์ อย่าไปเรียกมันสั้นๆ มันจะเป็นเสนียดจันไรแก่เรา โบราณเขาถือ เจ้าเบิ้มผลุดลุกขึ้นด้วยทิฐิมานะอันแรงกล้า มันเจ็บปวดรวดร้าวไปทั่วบริเวณใบหน้า และเริ่มหายใจขัด เพราะดั้งจมูกยุบ อย่างไรก็ตาม เจ้าเบิ้มจะไม่ยอมให้สัตว์ชนิดใด ลบเหลี่ยมลูบคมมันเป็นอันขาด พญาลิงปราดเข้าชกซ้ายป่ายขวาอย่างแคล่วคล่อง ไดโนเสาร์ปิดป้องไว้ได้ ครั้งหนึ่งมันถูกหมัดฮุกขวาของเจ้าเบิ้มซวนเซไป เจ้าเบิ้มเห็นเป็นโอกาสเหมาะก็ปราดเข้าไปจะเผด็จศึก แต่แล้วไดโนเสาร์ก็หมุนตัวกลับ ยกท่อนหาง ฟาดถูกหน้าอกเจ้าเบิ้มอย่างถนัดใจ เจ้าเบิ้มเซถลาผงะหงาย ล้มลงอีกครั้งหนึ่ง หูอื้อในตาพร่าพราว คณะพักสี่สหายกับเจ้าคุณปัจจนึกและเจ้าแห้ว ตลอดจนนายพรานและพวกลูกหาบเงียบกริบไปตามกัน ทุกคนแปลกใจมากที่แรงปะทะและลวดลายของพญาลิงสู้ไดโนเสาร์ไม่ได้ คิงคองบอบช้ำแสนสาหัส หางของไดโนเสาร์ที่ฟาดมาถูกหน้าอกของมันนั้น มีแรงกระทบไม่ต่ำกว่าสามตัน แย่เว้ย นิกรคราง สงสัยว่าไอ้ไดโนเสาร์ตัวนี้ เป็นลูกศิษย์ยอดยิ่งลูกสุรินทร์เว้ย ถึงได้ทำท่ากวางเหลียวหลังได้ดีอย่างนี้ ไอ้เบิ่มเสร็จแน่ นั่งสลึมสลือไปเลย พญาลิงมานะกัดฟันลุกขึ้นอีก มันส่งเสียงคำรามอย่างดุเดือด ปราดเข้าชกซ้ายป่ายขวาแบบมวยวัด ชั้นเชิงไม่มีเหลืออยู่ในตัวมันอีกแล้ว มีแต่วิญญาณของนักสู้ คณะพักสี่สหายและพวกลูกหาบช่วยกันเชียร์จนแสบคอหอย เฮียโบราณมีกำลังกายและชั้นเชิงเหนือกว่าพญาลิงทุกประการ ครั้งหนึ่งไดโนเสาร์กับเจ้าเบิ้มต่างกอดรัดฟัดกัน ต่างฝ่ายต่างกัดกันอย่างดุเดือด ไดโนเสาร์กับคิงคองต่างก้มลงไปด้วยกัน ทั้งสองปล้ำกันอย่างทรหด เสียงร้องของสัตว์ทั้งสองทำให้สัตว์ป่าและนกทั้งหลายแตกตื่นตกใจไปตามกัน เจ้าเบิ้มกัดคอไดโนเสาร์เป็นบาดแผลเวอะหวะเลือดไหลโชก และเช่นเดียวกันเฮียโบราณก็กัดบ่าพญาวานรเป็นบาดแผลฉกรรจ์ ดอกเตอร์ดิเรกได้ถ่ายภาพยนตร์ตอนนี้ไว้ได้โดยตลอด เขาเชื่อว่าภาพยนตร์ข่าวม้วนนี้จะมีค่านับจำนวนล้านทีเดียว เพราะเป็นการต่อสู้ระหว่างสัตว์ยักษ์กับสัตว์ยักษ์ ซึ่งอาจจะมีเหลืออยู่เพียงสองสามตัวในโลกนี้ เวลาแห่งการต่อสู้ผ่านพ้นไปตามลำดับ ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมอ้าปากปล่อยอีกฝ่ายหนึ่ง ทั้งสองดิ้นรนไปมาและขู่คำรามในลำคอ ต้นไม้เล็กๆบริเวณนั้นราบเรียบไปหมด เกือบชั่วโมงที่คิงคองกับเฮียโบราณปะทะกัน ยังไม่ปรากฏผลแพ้ชนะ แต่ต่างฝ่ายต่างอ่อนแรงลงตามลำดับ เลือดไหลชุ่มโชก เฮียโบราณใช้เล็บข่วนตะกุยคิงคอง แต่เจ้าเบิ้มพยายามชกสีข้างและลำตัวคู่ต่อสู้ จนกระทั่งซี่โครงของไดโนเสาร์หักไปหลายซี่ ส่วนหน้าอกของคิงคองนั้น ถูกเล็บของไดโนเสาร์เป็นบาดแผลเวอะหวะหลายแห่ง ในที่สุดสัตว์ยักษ์ทั้งสองก็สิ้นสุดการเคลื่อนไหว กอดกันกลมดิก ส่วนหางของเฮียโบราณยังคงขยับเขยื้อนได้บ้าง แต่แล้วก็ค่อยๆแน่นิ่งไป ด็อกเตอร์ดิเรกถ่ายจนหมดฟิล์มไปสามม้วน ได้ภาพอย่างละเอียดละออทั้งถ่ายไกลในมุมต่างๆ พลกล่าวกับเจ้าคุณปัจจนึกเบาๆ เอ ถ้าจะเสร็จแล้วล่ะครับคุณอา ถึงได้เงียบกริบไปอย่างเนี้ย น่ากลัวจะตายทั้งคู่ ท่านเจ้าคุณเห็นพ้องด้วย
นั่นน่ะสิ เข้าไปดูมันหน่อยสิพวกเรา ถ้ายังไงจะได้ช่วยกันเอาปืนกระหน่ำเจ้าไดโนเสาร์ น่าสงสารเจ้าเบิ่มมาก มันสู้กับเฮียโบราณเพื่อพวกเราแท้ๆ
คณะพักสีสหายกับเจ้าคุณปัจจนึกและเจ้าแห้ว พร้อมด้วยนายพรานกับลูกหาบ ต่างพากันเดินรวมกลุ่ม ตรงเข้าไปหาสัตว์ยักษ์ทั้งสอง นิกรกับเสียงหวนยกปืนเล็กยาวขึ้นประทับบ่า เล็งศูนย์ปืนหมายลำตัวไดโนเสาร์ในระยะเผาขน แล้วสองสหายก็เหนี่ยวไกยิงคนละสองนัด เสียงปืนดังก้องกังวานไปไกล สัตว์ดึกดำบรรพ์ทั้งสองสิ้นชีวิตแล้ว มันสู้กันจนตายไปด้วยกัน ซึ่งสัตว์ยักษ์ในสมัยโน้นสู้กันแบบนี้ โดยมากตายด้วยกัน ดอกเตอร์ดิเรกพยายามพิจารณาดูคิงคองกับเฮียโบราณอย่างตั้งอกตั้งใจ แล้วเขาก็หยิบหูฟังออกมาจากกระเป๋า นายแพทย์หนุ่มบุกเข้ามาในระหว่างสัตว์ทั้งสอง ยกหูฟังขึ้นสวมศีรษะ และจี้ฟังหัวใจพญาลิงกับเฮียโบราณทีละตัว
เป็นยังไงเว้ยหมอ
นิกรร้องถาม ดอกเตอร์ดิเรกลุกขึ้นยืน เก็บหูฟังใส่กระเป๋าแล้วเดินออกมา นายแพทย์หนุ่มมองดูคณะพรรคสี่สหายของเขาด้วยใบหน้าเคร่งขรึม เพราะความสงสารเจ้าเบิ้ม แล้วดิเรกก็ยักไหล่พร้อมกับแบมือทั้งสองข้าง
ม่องเท่งทั้งคู่
เสียงจอกแจ๊กจอแจดังขึ้นทันที ทุกคนเต็มไปด้วยความรักและสงสารพญาลิง ซึ่งยอมเสียสละชีวิต ทำการต่อสู้กับไดโนเสาร์เพื่อป้องกันตน เจ้าแห้วน้ำตาคลอหน่วย มองดูคิงคองด้วยความเศร้าสลดใจ
โธ่ตายซะแล้วไอ้จ๋อ ตั้งใจจะเอาไปเปิดแสดงละครลิงที่กรุงเทพทีเดียว เห็นหน้ากันหลัดหลัด โธ่เอ้ย
สี่สหายและท่านเจ้าคุณปัจจนึกต่างชมเชยความกล้าหาญของคิงคองไปตามกัน มันจบชีวิตของมันด้วยวีรกรรมอันกล้าหาญ ดอกเตอร์ดิเรกกล่าวกับคณะพรรคของเขาว่า เขาจะต้องเอาโครงกระดูกของสัตว์ทั้งสองนี้ไปกรุงเทพให้จงได้ ทุกคนรู้สึกเศร้าใจที่เจ้าเบิ้มต้องเสียชีวิตในการปะทะกับเฮียโบราณอย่างกล้าหาญ ถ้าหากว่าคิงคองไม่ช่วยรับศึกไดโนเสาร์ไว้แล้ว คณะพรรคสี่สหายและพวกลูกหาบก็คงจะต้องตกเป็นเหยื่อของเจ้าเฮียโบราณตัวนี้ ดอกเตอร์ดิเรกชี้แจงให้ฟังว่า ไดโนเสาร์ชนิดนี้เป็นสัตว์ที่ดุร้ายที่สุดในยุคสมัยหิน ซึ่งมันกินเนื้อสัตว์ทุกชนิดเป็นอาหาร นายแพทย์หนุ่มปรารภว่า เขารู้สึกแปลกใจอย่างที่สุด เท่าที่ไดโนเสาร์และพญาวานร ซึ่งเป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์ยังมีชีวิตอยู่ในโลก และโดยเฉพาะอย่างยิ่งอยู่ในราชอาณาจักรของไทยเรานี่เอง เจ้าคุณปัจจนึกกล่าวกับสี่สหายอย่างเป็นงานเป็นการ
ว่ายังไงโว้ยพวกเรา จะเดินทางกันต่อไปหรือยังไง ถ้าหากว่าเราจะข้ามขุนเขาใหญ่ลูกนี้ ก็ควรจะเริ่มเดินทางต่อไปได้แล้ว เพราะยิ่งสายแดดมันยิ่งร้อน
นิกรเห็นพ้องด้วย
นั่นน่ะสิครับ พวกผมน่ะไม่สู้กับอะไรหรอก แต่ถ้าแดดร้อนจัดคุณพ่อก็แย่หน่อย
เจ้าคุณปัจจนึกหยุดยิ้มทันที
ถ้าลึงล่ะเดี๋ยวพ่อก็ยิงทิ้งซะเทนี่หรอก
อาเสี่ยกิมหงวนพูดขึ้นดังๆ
เตรียมตัวออกเดินทางต่อไปเว้ยพวกเรา แต่ก่อนที่จะเคลื่อนขบวน ขอให้พวกเรายืนนิ่งๆหนึ่งนาที เพื่อไว้อาลัยเจ้าเบิ้ม สหายรักของพวกเราที่จากไปโดยไม่มีวันกลับ
พลอดหัวเราะไม่ได้
<laughs> ลำบากนักก็ไม่ต้องทำหรอก
ครั้นแล้วนายพรานชาวแอฟริกันก็สั่งให้พวกลูกหาบในบังคับบัญชาของเขาตระเตรียมข้าวของสัมภาระ หลังจากนั้นสักครู่หนึ่งพรานหมึกก็เริ่มต้นนำทาง พาคณะพักสี่สหายขึ้นสู่เขาใหญ่ ซึ่งความกว้างใหญ่ไพศาลของภูเขาลูกนี้ทำให้ทุกคนแทบจะไม่รู้สึกว่าตนกำลังขึ้นสูงไปจากพื้นดินตามลำดับ บนภูเขาเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่น้อยขึ้นครึ้มไปหมด บางแห่งก็เป็นที่ราบสูง คณะพักสี่สหายได้พบสัตว์ป่าหลายชนิด เช่น กระจง อีเก้ง และหมูป่า บางทีก็เห็นวัวกระทิงวิ่งผ่านไปในระยะใกล้ ขุนเขาลูกนี้สูงตระหง่านเงื้อมเทียมเมฆ ยอดเขาปกคลุมด้วยหมอกสีขาว ลอยกระเพื่อมอยู่เหนือยอดไม้ พรานหมึกเรียนให้เจ้าคุณปัจจนึกทราบว่า เขาเคยขึ้นไปบนเขาใหญ่นี้เพียงครึ่งทาง แต่แล้วก็กลับลงมา เพราะสูงจากพื้นดินประมาณห้าร้อยเมตร ขึ้นไปแล้วไม่ใคร่ที่จะมีสัตว์ป่าที่จะให้ล่า มีแต่พวกลิง ค่าง และชะนี กับนกต่างๆเท่านั้น พรานหมึกเชื่อว่า ยอดเขานี้มีความสูงในราว หนึ่งหมื่นห้าพัน เมตรเป็นอย่างน้อย การขึ้นเขาใหญ่เช่นนี้ทำให้สี่สหายรู้สึกสนุกสนานเพลิดเพลินมาก เพราะธรรมชาติสวยสดงดงาม มีทางเดินที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติคดเคี้ยวไปมา การเดินทางก็ไม่ต้องปีนป่ายเหมือนภูเขาลูกเล็กๆ สูงขึ้นไปและสูงขึ้นไปจากพื้นดินตามลำดับ คณะพักสี่สหายสามารถมองเห็นทิวทัศน์ของป่าดงพงไพรโดยรอบบริเวณป่าใหญ่ไพศาล ธรรมชาติสวยงามตระการตามาก ทุกคนได้พบน้ำตกแห่งหนึ่ง ซึ่งไหลลงมาจากยอดเขาและเป็นชั้นหลั่นลด แต่กระแสน้ำตกอ่อนมาก เนื่องจากเป็นฤดูแล้ง คณะพักสี่สหายได้หยุดพักผ่อนที่ธารน้ำตกประมาณหนึ่งชั่วโมง ต่างอาบน้ำ ดำผุดดำว่ายกันอย่างสนุกสนาน น้ำที่ไหลลงมาจากยอดเขานี้เย็นมากและจืดสนิท มีรสเช่นเดียวกับน้ำฝน ก่อนที่จะออกเดินทางไปจากธารน้ำตก ทุกคนได้เซ็นชื่อไว้ที่หน้าผาแห่งหนึ่ง อันเป็นที่ระลึกของการล่องไพร ในที่สุดคณะพักสีสหายก็ได้มาถึงที่ราบสูงแห่งหนึ่ง เนื้อที่ตอนนี้คือยอดเขายอดหนึ่งนั่นเอง มีบริเวณกว้างขวางประมาณยี่สิบไร่เป็นอย่างน้อย ต้นสนขึ้นเรียงรายห้อมล้อม เสียงลมพัดยอดสนดังกราวตลอดเวลา อากาศสดชื่นเย็นสบายมาก นิกรยกนาฬิกาข้อมือขึ้นดูเวลา และเขาก็กล่าวกับเพื่อนเกลอของเขา
ห้าโมงเช้าแล้วเว้ยพวกเรา ใกล้เวลาอาหารกลางวันแล้ว หยุดพักกันที่นี่เถอะ ภูมิประเทศรื่นรมงดงามมาก หากว่าเรากินข้าวกันที่นี่ ธรรมชาติอันสวยสดงดงามจะช่วยให้กันกินข้าวได้มากกว่าปกติ
เสียงหวนเม้มปากแน่น มองดูเพื่อนเกลอของเขาอย่างเศร้าใจ
ไม่ว่าแกจะพูดคุยถึงเรื่องอะไรจะต้องเกี่ยวกับเรื่องกินด้วยเสมอ
นิกรหัวเราะแล้วยักคิ้ว
ฮะแน่เหลือเกินเพื่อน เรื่องกินสำคัญที่สุดสำหรับมนุษย์หรือสัตว์ทั้งหลาย คนเราถ้าท้องมันหิวแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ทั้งนั้น
เจ้าคุณปัจจนึกพูดขึ้นด้วยความหมั่นไส้นิกร
แต่ถ้ามันอิ่มเกินไปมันก็เอาแต่ง่วงเหงาหาวนอนเหมือนกับต้องธรณีสาร
และเจ้าคุณปัจจนึกก็พยักหน้ากับนายพรานผิวหมึก
หยุดพักหุงข้าวกลางวันกินกันเถิดไอ้หมึก ฉันคิดว่ากว่าเราจะถึงยอดเขาใหญ่ลูกนี้ก็คงไม่ต่ำกว่าสี่หรือห้าโมงเย็น พวกเราขึ้นไปนอนค้างบนภูเขาลูกนี้ก็แล้วกัน พรุ่งนี้ค่อยลงเขาไปทางด้านตะวันตก
นายพรานรับคำสั่ง ต่อจากนั้นพวกลูกหาบก็จัดแจงวางข้าวของสัมภาระ แล้วก็เตรียมตัวหุงหาอาหารมื้อกลางวัน ดอกเตอร์ดิเรกกวาดสายตามองไปรอบๆบริเวณขุนเขาใหญ่ลูกนี้ด้วยความพอใจยิ่ง เขากล่าวขึ้นดังๆว่า
ฮ่าฮ่า ฝรั่งเห็นธรรมชาติสวยงามเช่นนี้แล้ว อดนึกถึงความสวยงามของภูเขาหิมาลัยไม่ได้เลย ครั้งหนึ่งไอได้ไปเที่ยวป่ากับท่านมหาราชาจันทรกุมาร
พลนิกรกิมหงวนและเจ้าคุณปัจจนึกหัวเราะขึ้นพร้อมๆกัน ทำให้ดิเรกหยุดพูดกลางคัน
มหาราชามาอีกแล้ว
เจ้าคุณพูดเสียงหัวเราะ
เรื่องของเจ้าแขกพระองค์นี้น่ะเมื่อไรจะสิ้นสุดกันเสียทีวะดิเรก
นายแพทย์หนุ่มยิ้มแห้ง
ยังครับ ผมตายเสียเมื่อไหร่ก็หมดเรื่องเมื่อนั้น คุณพ่อไปเดินสำรวจบริเวณที่ราบสูงเหล่านี้กับผมเถอะครับ บางทีผมอาจจะค้นพบเครื่องสมุนไพรอันมีคุณประโยชน์ยิ่งในการที่จะประกอบเป็นยารักษาโรค การล่องป่าของผมนั้น ผมสนใจกับพวกสมุนไพรมากกว่าอย่างอื่น ตามยอดเขาเช่นนี้มักจะมีสมุนไพรอันมีคุณค่ามากมาย
นิกรก้มลงหยิบวัตถุสีดำก้อนหนึ่งขึ้นมาชูอวดนายแพทย์หนุ่มแล้วร้องขึ้นดังๆ
นี่ยังไงโว้ยหมอข้าวเย็นเหนือข้าวเย็นใต้
นายแพทย์หนุ่มอดหัวเราะไม่ได้
แกเก็บเอาไปต้มกินก็แล้วกัน
สี่สหายยืนสนทนากันอยู่ใต้ต้นสนต้นหนึ่งสักครู่ แล้วก็พากันเดินไปจากที่พัก ถึงแม้ดวงอาทิตย์ปราศจากเมฆบังส่องแสงแรงกล้า แต่ลมที่พัดมาตลอดเวลา ช่วยทำให้ความร้อนของแสงอาทิตย์บรรเทาลง ท่านเจ้าคุณปัจจนึกได้แสดงฝีมือแม่นปืนของท่าน ด้วยการยิงนกเขานัดเดียวได้ถึงสี่ตัว ท่านสั่งให้เจ้าแห้ววิ่งไปเก็บนกเขา และคุยขโมงว่า ท่านเป็นนักเลงปืนมือเก่าคนหนึ่งครั้งรับราชการเป็นนายทหารเคยได้เหรียญแม่นปืนมากมาย
พูดแล้วจะว่าคุยโว้ย
ท่านเจ้าคุณกล่าวกับสี่สหายแล้วยักคิ้วให้เสียงหวน
อาจำได้ว่า อาเคยได้เหรียญแม่นปืนรวมทั้งหมดสองร้อยแปดสิบหกเหรียญ
แม่โว้ย อาเสียอุทาน น่ากลัวว่าคุณอาคงติดเต็มหน้าอกเรื่อยไปจนกระทั่งถึงหน้าแข้งเป็นแน่ ทันใดนั้นเอง ทุกคนก็ได้ยินเสียงประหลาดเสียงหนึ่งดังขึ้นก้องกังวานไปทั่วบริเวณนั้น เสียงของมันคล้ายกับเสียงนกแต่ดังกว่าเสียงนกหลายพันเท่า เสียงนี้ดังติดติดกันหลายครั้งแล้วก็เงียบหายไป พรานหมึกกำลังช่วยพวกลูกหาบหรือข้าวของสัมภาระ พอได้ยินเสียงประหลาดดังขึ้นเขาก็ตกใจรีบลุกขึ้น ถือหอกคู่มือวิ่งตรงเข้ามาหาคณะพักสี่สหายด้วยท่าทางตื่นตระหนกตกใจ นายพรานชาวแอฟริกันหยุดยืนเบื้องหน้าสี่สหายและเจ้าคุณปัจจนึก
ได้ยินเสียงอะไรไหมครับ
พรานหมึกพูดละล่ำละลักใบหน้าซีดเผือดแสดงความประหวั่นพรั่นใจ พลพยักหน้าแล้วย้อนถามนายพราน
ได้ยินแล้วพี่หมึก พี่หมึกรู้ไหมว่าเสียงอะไร ฟังดูคล้ายๆกับเสียงนกแต่มันดังผิดปกติเหลือเกิน
นายพรานถอนหายใจหนักๆมองขึ้นไปบนอากาศรอบๆตัวเขา แล้วก็มองไปที่หน้าผาแห่งหนึ่งซึ่งมีความลาดชันมากและมีก้อนหินเป็นตะปุ่มตะป่ำ
คุณครับ ชีวิตของพวกเราทุกคนกำลังอยู่ในระหว่างความเป็นความตาย รีบอพยพไปจากที่นี่โดยเร็วที่สุดเถอะครับ ถ้าอยู่ในที่ราบอย่างนี้ ไม่ใครก็ใครคนหนึ่งจะต้องเสียชีวิตอย่างไม่ต้องสงสัย
ท่านเจ้าคุณปัจจนึกขมวดคิ้วย่นแล้วกล่าวถามทันที
แกหมายความว่าอะไรเจ้าหมึก เสียงที่เราได้ยินนี้เป็นสัญลักษณ์แห่งความตายของพวกเราอย่างนั้นหรือ ถูกแล้วครับใต้เท้า ก็แล้วมันเสียงอะไรล่ะ
เจ้าคุณปัจจนึกถามเสียงลั่นหน้าตื่นตื่น นายพรานกลืนน้ำลายติดติดกันหลายครั้ง
ถ้าผมเรียนให้ทราบใต้เท้ากับพวกเจ้านายเหล่านี้ก็คงจะเข้าใจว่าผมโป้ปดมดเท็จ แต่ว่าถ้าไม่เชื่อผมแล้วก็ พวกเราคนใดคนหนึ่งต้องเสียชีวิตแน่ๆเชียวครับ เสียงที่เราได้ยินเป็นเสียงของนกยักษ์ชนิดหนึ่ง ซึ่งตัวของมันขนาดช้างแต่ยาวกว่า ปีกของมันทั้งสองข้างยาวประมาณหกวาครับ นกชนิดนี้เป็นนกที่ใหญ่ที่สุด ใหญ่กว่านกทั้งหลายในโลก เพียงแต่ลูกของมันก็โตขนาดนกอินทรีแล้ว รีบหนีไปเถอะครับ ที่โล่งแจ้งอย่างเงี้ยพวกเราจะถูกนกคาบเอาไปกินเป็นอาหาร
สี่สหายกับเจ้าคุณปัจจนึกยืนตะลึงไปตามกัน เสียงประหลาดนั้นดังขึ้นอีก แต่เพียงครู่เดียวก็เงียบไป ความดังของเสียงนี้ทำให้คณะพรรคสี่สหายเริ่มมีความเลื่อมใสเชื่อถือในถ้อยคำของพรานหมึก ดอกเตอร์ดิเรกกล่าวถามขึ้นทันที
พี่หมึกเคยเห็นเหรอนกที่ว่านี้น่ะ ทำไมตัวมันถึงใหญ่โตมโหฬารเช่นนั้น
พรานหมึกว่า
ก็คิงคองกับเจ้าเหี้ยโบราณทำไมมันถึงใหญ่โตอย่างนั้นล่ะครับ ป่านี้เป็นป่าสูงที่สุดในเมืองไทย พวกพรานป่าน้อยคนนักที่จะท่องเที่ยวมาถึงนี่ พวกเราได้เผชิญกับพญาลิงและไดโนเสาร์แล้ว ขณะนี้เรากำลังจะเผชิญกับนกยักษ์ที่ใหญ่โตและดุร้ายที่สุด ผมเคยเห็นมันมาครั้งหนึ่งครับ มันบินอยู่ในทุ่งหญ้าอันกว้างขวางทางทิศเหนือของภูเขานี้ ผมจำได้ว่า วันนั้นผมกับเพื่อนพรานอีกสองสามคนได้แอบซุ่มซ่อนตัวอยู่ที่ชายป่าเพื่อจะยิงกวางดาวซึ่งหากินอยู่ในทุ่งหญ้า เจ้านกยักษ์ส่งเสียงร้องอย่างนี้แหละครับ ถึงแม้เหตุการณ์จะผ่านมาตั้งสามปี ผมก็จำเสียงของมันได้ มันร้องแกกแกก แล้วก็ปรากฏตัวขึ้น บินวนเวียนไปมาอย่างรวดเร็วในระยะต่ำ พวกสัตว์ป่าที่อยู่ในทุ่งหญ้าวิ่งหนีเตลิดเปิดเปิง เจ้านกยักษ์บินลงมาผ่านหน้าพวกผมไปแล้วก็โฉบกวางตัวหนึ่ง โดยใช้กรงเล็บของมันตะครุบกวางตัวนั้นพาเหาะไป ผมได้เห็นกับตาตัวเองเชียวครับ ผมสาบานให้ก็ได้ว่าเป็นความจริง ถ้าหากว่าเป็นความเท็จแล้วขอให้เจ้าป่าเจ้าเขาผีสางนางไม้จงเอาชีวิตผมไปเมืองผีเถิด
สี่สหายกับเจ้าคุณปัจจนึกชักใจไม่ดีไปตามกัน นิกรถามว่า
ตัวมันใหญ่ขนาดช้างจริงๆแล้วพี่หมึก ครับ ขนาดช้าง รูปร่างของมันน่ากลัวมาก ปีกของมันไม่มีขน เป็นปีกแบบเดียวกับค้างคาว ลักษณะของมันก็คล้ายๆกับนกอินทรีเหมือนกันแหละครับอ๋อผมอธิบายไม่ใครถูกหรอกครับ เพราะความตกใจทำให้ผมไม่ทันสังเกตพิจารณามัน ผมจำได้แน่นอนก็คือว่า นกยักษ์ตัวดำเหมือนกับนิลเชียวครับ เสียงร้องของมันอย่างนี้แหละครับทำให้ผมตกใจแทบจะเป็นลม เพื่อนพรานของผมคนหนึ่งวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิต และไม่ยอมล่องป่ามาแถบนี้กับผมอีกเลย
นกยักษ์ กิมหงวนคราง ลงตัวมันใหญ่เท่าช้าง มันก็เจี๊ยเราอย่างสบาย ถ้าจะไม่ดีซะแล้วพวกเรา นิกรเห็นพ้องด้วย
นั่นนะสิ ฟังพี่หมึกแกเล่า ก็รู้สึกว่าแกคงไม่ได้โกหกเราหรอก
และนิกรก็กล่าวกับนายพราน
ที่พี่หมึกเล่าน่ะ เนื้อล้วนๆหรือ หรือว่ามีฝอยปนอยู่บ้าง พุทโธ จริงๆครับคุณนิกร
แห่แอให้ก้าวไปธรณีสูบ
ครับ
ให้พระแก้วพระการหักคอ ให้พี่หมึกรากเลือดลงแดงตายในสามวันเจ็ดวันนี้ ตายไปอย่าพบพระพบเจ้า ให้ตกนรกหมกไหม้ร้อยกับแสนกันอนันตชาติ ตายไปตกนรก ยมบาลเอาหอกเท่าใบพายแทงหูซ้ายทะลุหูขวา
พรานหมึกโกรธจนปากซีด
แล้วกัน เมื่อคุณไม่เชื่อก็ตามใจเถอะครับ ผมเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ ยังไม่เคยมีใครให้ผมสาบานมากมายอย่างนี้เลย
ทันใดนั้นเอง พลพัชราภรณ์ก็แลเห็นนกยักษ์ที่พรานหมึกว่า บินพึบพาบออกมาจากซอกเขาแห่งหนึ่ง ระหว่างหน้าผาอันสูงชัน ปีกทั้งสองข้างของมันที่โบกกระพือลมดังพึบพาบได้ยินถนัด เรื่องราวจะดำเนินต่อไปยังไง ติดตามรับฟังกันต่อได้ในตอนหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ